สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ่ะพาพี่น้องมาดูรถขุดน้องใหม่ SDLG E หกหนึ่งห้าศูนย์ F มาจากแดนแผ่นดินใหญ่ครับ หรือว่า Made in China สิบสี่ ตันตีไปเลย เค สาม วี เครื่องน้อยร้อยเจ็ด พลังม้าครับนะ แล้วก็ สิบสี่ ตันในน้องพุ่งสีนี่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรนะครับใบแท็กนี่เจ็ดสิบเซนนี่เจ็ดสิบนะน้องนี่เจ็ดสิบ
ค่ะ
อ่าเจ็ดสิบ roller
roller กี่ลูก
roller ก็คือลูกกลิ้งนะครับ
อืม
บางคนไม่รู้ว่า roller คืออะไร roller คือลูกกลิ้งที่มันหมุนรอบตัวเองได้
ค่ะ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
carrier ข้างบนครับ
carrier ข้างบน
สองอันนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ฝนตกไปน้องเลยกาดกาดข้างละตัวนะครับกาดข้างละตัวปั๊มปั๊มเราใช้ เค สาม วีของแท้เลย
เคสามวี ของแท
คาวาซากินะครับ
้ ค่ะ
เครื่องดอยดอยในแบรนด์เยอรมันนะครับแบรนด์เยอรมันก็ ถือว่า ถือว่าเป็นเครื่อง direct แต่ว่าหัวฉีดไฟฟ้าหัวฉีดเป็นไฟฟ้า อ่า คือคือแบรนด์เขาเยอรมันเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดกระจกหน่อย
เปิดกระจกหน่อยค่ะ
เปิดกระจกหน่อย
โอ้ยฝนติดว่าเขา
บอกนี่ครับผมนายครับอันนี้อันนี้มิมนะครับ
แอร์เย็นไหมคะอ่า
เอ๊ะน้องมิมครับมิมมิมล้อเหล็กนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปจัดจองเลยพี่มิมบอก
ใช่นะ
อืม
มิมนี่แหละมิมล้อเหล็กครับ
ได้มาลองขับแล้ว
ครับ บอกว่าแอร์เย็นมากเลยแอร์เย็นมาก อ่าเฟรมก็เป็นตัว X นะพี่น้องเฟรมตัว X อ่ามีลายใบปิ้งให้พร้อมหรือว่าสายแยกนะ
อืม
สายแยกถ้าเราไปติดตั้งในสองแสนเลย
อืม
แต่เราซื้อหัวแยกมาก็ใช้ได้เลยอาจจะเก่านอกห้าหมื่น
ต่อเลย
ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นได้เลย
อืม
อ่ามีมี boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในแล้วก็เสริมด้วยเหล็กสามแฉกนะ
ค่ะ
เหล็กสามแฉกครับ พี พีห้าฟันโอเคตัวนี้ ค่าตัวอยู่ที่สองล้านสามแสนห้าหมื่นดาวสิบเปอร์เซ็นต์
สองล้านสามแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาทก็ถ้าดาวสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสอง สองล้านเอ๊ะราคาสองล้าน
สองแสนเออ
สองล้านสามแสนห้าหมื่น
อ่า
ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ก็ สองแสนสามหมื่นห้าพันส่งเดือนละสี่หมื่นสาม
เดือนละสี่หมื่นสาม
ครับขั้นต่ำ พี เอ็ม เจ็ดพันชั่วโมงดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลว เจ็ดพันชั่วโมงครับ
ค่ะ
อ่าโอเคไหม
โอเคเลย
ก็ประมาณนี้ครับโอ้
โอ้ย น้ำฟง
โอ้บุญบันเลยพี่น้องเฮ้ยเบิ้งนะ
ใครรู้จักป๋าชาติขอเสียงหน่อยนะคะ
ฝนตกครับเอ้า
เป็น เอฟซี
เอ้า
ป๋าชาติ
ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป๋าชาติด้วยค่ะ
ับ
ที่เป็น เอ่อ เจ้าพ่อรถขุดนะคะ สายรีวิวเลย แกเซียนรถขุดทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยค่ะ วันนี้ ถ้ามีโอกาส มาถ่ายนะคะ เปิดตัวรุ่นนี้ E หกหนึ่งห้าศูนย์ F นะ SDLG วันนี้เราก็เจอพี่ๆหลายคนค่ะ พี่มิมล้อเหล็ก ป๋าชาติเจริญทรัพย์ พี่ทินทบบัณฑิตนะคะ แล้วก็ทีมงาน SDLG ที่เอารถขุดมาลงให้ทดลองขับที่อำเภอประโคนชัยค่ะ นี่ ถ้าออกรถก็ต้องออกรุ่นใหม่ใช่ไหมพี่น้องรุ่นใหม่ มันก็ต้องล้ำสมัยเป็นธรรมดาค่ะ ยิ่งใหม่ยิ่งแจ๋วเขาบอกนี่ น่า น่าลองค่ะ น่าซื้อถ้าใครมีเงินนะคะ <laughs> เอาเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ